สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Maloch กันนะครับผม ถ้าข้ามช่วงสกิลลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
เริ่มด้วยสกิลที่หนึ่งเป็นการปาดดาบไปข้างหน้านะ เมื่อทำการปาดโดนฮีโร่ศัตรูจะได้รับ buff บนหัว ซึ่งจะทำ damage เป็น damage จริงนะ แล้วทำการฟื้นฟูตามหลอดเลือดที่หายไปนะ โดยสกิลการปาดนั้นเมื่อติด buff บนหัวจะทำการฟื้นคืนเลือด หกเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปนะ และการโจมตีธรรมดาจะทำการฟื้นฟูเลือด สองเปอร์เซ็นต์ ที่หายไป เอาละถ้าดูไม่ชัดเดี๋ยวดูตัวอย่างจากตรงนี้นะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราฟื้นคืนเลือดมาเยอะๆเนี่ย การฟื้นฟูเลือดจะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ เพราะว่าหลอดเลือดที่หายไปของเรานั้นน้อยลง จะเห็นได้ว่าตัวเลขจากการฟื้นฟูจะน้อยลงเรื่อยๆนะ เพราะว่าเราฟื้นคืนเลือดขึ้นมาเยอะขึ้น ทำให้หลอดเลือดส่วนที่สีดำมันน้อยลง หรือเรียกง่ายๆว่ายิ่งเลือดน้อยยิ่งปาดแล้วได้เลือดคืนเยอะ แล้วก็ตีแล้วได้เลือดคืนเยอะนั่นเอง สกิลที่สองเป็นการสร้างเกราะจากการใช้สกิลโดนศัตรูนะ ถ้าเกิดยิ่งโดนหลายตัวมากขึ้นก็จะยิ่งได้เกราะเยอะขึ้นนะ สูงสุดสามตัว และทำการ slow เป้าหมาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ถ้าสองน่ะ สกิล ultimate เป็นการกระโดดไปในพื้นที่เป้าหมาย ศัตรูที่โดนจะติด stun แล้วก็ลอยขึ้น หากศัตรูเดินผ่านตรงขอบจะทำให้ติด slow จะเห็นได้ว่าการใช้ ulti โดน unit ศัตรูจะทำให้ได้ buff ดาบบนหัวนะ แต่หากใช้ไม่โดนจะไม่ได้รับ buff หากมี buff อยู่บนหัวอยู่แล้วเนี่ย การ ulti ไปโดนเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายจริงนะ ส่วนอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะ ถ้าหนึ่งสามารถใช้ร่วมกับ flicker ในการเคลื่อนที่ไปปาดศัตรูได้นะครับ ส่วน rune ก็ตามนี้เลยนะครับ พลังแฝงก็ตามภาพ ส่วนไอเทมนั้นถ้าเจอตัวเวทหนักๆก็ออกเป็นทรอยแทนไกอาก็ได้นะ ส่วนเอจิสก็ออกมาตอนที่ต้องการ cooldown นะ
เอาละครับมาดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับสำหรับตัว Maloch นะครับมาโดน nerf มานะครับถ้าเกิดใครข้ามช่วงสกิลมาจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะด้วยสกิลที่หนึ่งเนี่ยมันจะเบาลงนั่นเองในแต่ละเลเวลส่วนสกิลสองนะครับเพิ่ม cooldown มาดื้อๆเลยหนึ่งวินาทีนะครับผมนั่นแหละครับมันจะทำให้ตัว Maloch อ่ะมีจังหวะใน teamfight ได้ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพต่ำกว่าเดิมนะเพราะว่าสกิลจะไม่ต่อเนื่องนะครับด้วยสกิลที่สองเราจะมีความอึดที่น้อยลงนะครับรวมถึง damage ที่จ่ายออกมาได้น้อยลงนั่นเองแต่ก็ถูกชดเชยมาในไอเทมโรมมิ่งนะครับ ถ้าเกิดใครเอา Maloch มาโรมมิ่งจะไม่ค่อยจะได้รับผลกระทบจากตรงนี้มากนะครับผม เพราะว่าไอเทมที่มันเป็นโรมมิ่งมันราคาถูกมาก รวมถึงมันบวก damage ให้เราด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นไอสิ่งนั้นแหละเอามาชดเชยตรงนี้ได้ ไม่อย่างนั้น Maloch roaming มันจะเก่งมากๆกว่าเดิมอีกนะ ถ้าเกิดเขาไม่ nerf สกิลหนึ่งและสกิลสองของ Maloch ก็ในช่วงต้นเกมนะครับช่วยเพื่อนในการเคลียร์ creep นะครับหลังจากนั้นก็ไปเดินที่เลนอื่นนะ เหมือนในช็อตนี้เราสามารถ invade blue ของเขามาได้ทำให้ป่าของเขาเดินเกมได้ลำบากมากขึ้นนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ไปช่วยเพื่อนเคลียร์เลนอื่นๆนะครับผมจนกว่าจะมีประเด็น fight นะครับก็โดยรวมแล้วเนี่ยสกิลของ Maloch เนี่ยมันโดน nerf ไปใช่ไหมล่ะมันก็อ่อนลงนิดนึงอยู่แล้ว แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยตัวมันก็สามารถเล่นได้เหมือนเดิมนะครับผม เป็นตัวที่สามารถช่วยเพื่อนเคลียร์เลนได้ค่อนข้างไวนะครับ รวมถึงมีสเกลในการเข้าไปล้วงศัตรูเพื่อทำจังหวะจ่าย ซี ซี ได้ด้วย ulti แล้วก็มี damage พอประมาณเลยนะ เป็นตัวที่เก่งมากในช่วงต้นเกมนะครับสำหรับตัว Maloch สามารถเข้าไปค้ำ fight ให้เพื่อนได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ปาดคืนเลือดมาแล้วก็ยืนแทงให้เพื่อนได้ด้วย skill สองดูดเกราะนั่นเอง ก็ถ้าเกิดเราเล่นตัว Maloch นะครับพยายามบุกป่าเขาบ่อยๆนะ ถ้าเกิดอีกทีมอ่ะไม่ใช่ตัวที่เป็น ดี พี เอส สูงในช่วงต้นเกมเขาจะล้มเราไม่ได้นะครับผม โดย comp ของตัวทีมเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวที่จ่าย damage ได้ดีนะครับในช่วงต้นเกม อย่างเตียวเซียนเนี่ยก็จ่าย damage แล้วก็ ซี ซี ได้มหาศาลเลย รวมถึงตัวเราก็เช่นกันนะ แล้วก็ carry ที่เป็นเอเลนดอร์เนี่ยมันก็จ่าย damage ได้ดีด้วยในช่วงต้นเกม เพราะฉะนั้นทีมเราจะต้องเอาเยอะช่วงต้นเกมให้มากที่สุดนะครับในเกมเกมนี้ เรียกได้ว่าเดินเคลียร์เลนแต่ละเลนเรียงหน้ากันไปเลยนะครับ เคลียร์เสร็จก็เดินเข้าป่าเขาเหมือนป่าเราเป็นอิสระเลย เขาจะไม่มีอำนาจในการสู้กับเรานะครับในช่วงต้นเกม เพราะว่าตัวของเราเก่งกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย ก็ตัวอย่างรูอี้นะครับเป็นตัวที่จ่าย damage ได้ค่อนข้างต่ำมากนะครับ เป็นเหมือนตัวควบคุม team fight ซะมากกว่านะ เป็นการวาง ulti เพื่อเรียกเพื่อนมา เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีอำนาจในการสู้กับเรานะครับ รวมถึงคาเฟนี่นะครับช่วงต้นเกมถ้าเขาไม่มีของนะครับเขายิงเราไม่ตายนะครับผม แล้วก็เกมนี้เนี่ยเขาเอาไฮยาเตะมาเป็นป่านะครับ ก็นั่นแหละครับ ถ้า late game ไปไอ้สองตัวนี้ damage มันจะสุดจัดเลยนะ เพราะฉะนั้นเกมนี้เราจะต้องเดินเกมให้ไวกว่าเขานะครับผม ต้องกดให้สุดนะครับ ไม่ให้ carry ของฝั่งเขาเกิดขึ้นมาได้เลยนะ ในเกมเกมนี้ เพราะฉะนั้นเราเคลียร์เลนเสร็จเราจะไปเดินในป่าเขาแบบปั่นป่วนสุดๆเลย แล้วก็ไล่ fight ไล่เลาะป้อมเขาทีละป้อมไปเลยนะ ไอเทม sup เนี่ยจะใช้เป็น Earth Gem หรือว่า Fire Gem ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะ ถ้าเป็นไฟเนี่ยมันจะได้ damage นั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็น Earth Gem เนี่ยมันจะอึดขึ้นนะครับผม ส่วนคุณสมบัติเสริมขึ้นมานั้นจากไอเทม sup นะครับที่เป็นส่อง map ล้าง buff อะไรพวกนั้นนะครับ สามารถเลือกเปลี่ยนได้ตามเกมนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้ทั้งเกมเลย ในการเปลี่ยนทีนึงอ่ะจะติดแค่ cooldown ครั้งหนึ่งนะ เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยนะ เพราะว่าเราจะสามารถซื้ออื่นได้ในราคาศูนย์โกนั่นเอง แต่ก็เช่นเคยนะครับไอเทม sup ประจำที่ผมชอบใช้นะครับ เป็นไอเทมเสริม damage ขึ้นมา เป็น damage to damage นะครับผม แล้วก็ทำการ slow ศัตรูได้ด้วย เผื่อเอาไว้ลาดนั่นแหละ จริงๆอ่ะไม่ค่อยเหมาะหรอก ถ้าสำหรับตัว Maloch นะ เพราะว่า damage ของมันเนี่ยมันมาเป็นเซตๆอยู่แล้ว หรือถ้าเป็นมาตรฐานเลยนะ ก็ออกเป็นเปิด map ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เปิด map ได้ถึง สี่ วินาทีแล้วนะ ดีกว่าเมื่อก่อนที่เหลือ สอง วินาทีซะอีก ก็เล่นคล้ายเดิมเลยนะครับ พยายามกด ulti เปิดให้เพื่อนนะครับ ยิ่งทับหลายตัวได้ยิ่งดีนะครับ เป็นการโซนไม่ให้ศัตรูหนีได้นะ เป็นการเข้าไปเปิด fight แล้วทำให้ศัตรูติด stun แล้วก็หนีได้ยากลำบากมากนั่นเอง รวมไปถึงเป็นการแยกวง fight ของศัตรูด้วยนะ เขาจะตั้งโซนกันไม่ได้นะครับผม เพราะว่า carry ของฝั่งนู้นไม่สามารถยืนยิงฟรีได้ เพราะว่าโซนเขาพังทลายไปด้วย ulti ของเรานั่นเอง ทุกครั้งนะครับที่สังหารศัตรูได้พยายามหาโอกาสเอาป้อมนะครับผม เพราะว่าในจังหวะนั้นศัตรูจะไม่สามารถออกมากันป้อมได้ครบจำนวนคนนะครับ ก็ใน teamfight นะครับพยายามรับ skill จากศัตรูให้ได้มากที่สุดนะครับในจังหวะที่ carry ของเราเข้ามาเขาจะสามารถยิงฟรีได้นั่นเอง พยายามเอาตัวเข้าไปแลกด้วย skill สองของเรานะครับเนี่ยแหละครับในจังหวะที่ carry เข้ามานะครับอีกทีม skill หมดแล้วนะครับก็แทบจะการันตีไปแล้วนะครับว่า fight นี้เราชนะแน่นอนนะครับผมเพราะว่า carry เรายิงฟรีสุดๆเลย ถ้าเกิดอีกทีมมีตัวแท้งหนาจะจัดนะครับสำหรับตัว Maloch นะครับที่เอามา roaming damage ของมันค่อนข้างแรงนะครับมันสามารถฟันแทงเข้านะครับเพราะว่ามันไม่คิดเกราะนะครับผม เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันถูก nerf มาแล้วนะครับมันก็ยังฟันพันกว่า damage นะด้วย skill ที่หนึ่งของเรา ก็ในเกมนี้นะครับทีมเราเป็นลาวิลแล้วก็เอเลนดอร์นะครับสองตัวนี้เริ่มจะมีของ item กันแล้วนะเราเข้าไปแทงให้เพื่อนได้เลยนะเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะตามมาปิด damage ให้เราเองนะครับผมในการโดดเข้าป้อมเขาแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้บางตัวที่เขาหนีไม่ทันนะครับแล้วติดอยู่ที่กลางป้อมเนี่ยไม่สามารถหนีได้เป็นการแบ่ง fight ให้เขาอ่ะยอมทิ้งเพื่อนนะครับในช็อตช็อตนี้ ถ้าเกิดว่าในจังหวะที่เราไม่มี ulti เนี่ยเราควรจะถอยก่อนนะครับเพราะว่าไม่มี skill เปิดในอีกจังหวะหนึ่งอีกแล้ว ถ้าเราพยายามฝืนขึ้นในจังหวะนี้นะครับบอกเลยว่าน่าจะตายหมดนะเลยเลือกตัดสินใจที่จะถอยก่อน ก็ควรถอยหลังกลับมาเอา Dark Slayer นะครับหรือว่ามังกรนะเพื่อจะเอา buff พวกนี้ไปขึ้นบ้านเขา ก็ในจังหวะที่ศัตรูเสียเปรียบอยู่นะครับแล้วก็ตายอยู่เราพยายามฉาบฉวยในจังหวะนี้นะครับเอา Dark Slayer ไปได้เลยนะ ก็ถ้าเกิดฆ่าเสร็จก็จะได้เด็กโมเดเซอร์มาช่วยตีบ้านเราจะขึ้นบ้านได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง ตอนนี้ก็พยายามไป standby กับเพื่อนนะแล้วก็เคลียร์ creep ไว้ทุกๆเลนนะครับผมในจังหวะขึ้นบ้านเนี่ยถ้าเกิด creep ชนในป้อมศัตรูพร้อมกันหลายๆเลนเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะสามารถขึ้นบ้านเขาได้ง่ายขึ้นเพราะเขาจะต้องแบ่งคนไปกันในแต่ละเลนนะครับผมเขาจะมาเข้า teamfight ได้ไม่พร้อมกัน ก็ในช็อตช็อตนี้นะครับลูอี้หลุด position มานะครับแล้วก็ทีมเราสามารถเก็บเขาไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นใน teamfight ตรงนี้เราจะมีคนที่มากกว่านะทำให้เราสามารถที่จะไปเปิดหน้าบ้านเขาได้เลยในช็อตช็อตนี้แล้วก็เพื่อนๆทยอยตามกันมาแล้วจ่าย damage ได้ทันท่วงทีเราก็สามารถฆ่าศัตรูได้อีกตัวหนึ่งหลังจากนี้เราก็จะสามารถจกบ้านเขาได้อย่างง่ายดายนั่นเอง โอเคครับหน้าที่หลักๆของเรานะครับก็พยายามเปิด damage ให้เพื่อนนะครับด้วยการกด ulti เข้าไปจ่าย ซี ซี แล้วมันจะทำการ slow ศัตรูได้ด้วยนะถ้าใครดูมาตั้งแต่หน้าคลิปช่วงอธิบาย skill มันจะทำให้ศัตรูที่เป็น carry ขาตายหรือตัวอะไรก็ตามที่ขาตายไม่สามารถหลบหนีจาก ulti เราได้ง่ายๆนะถ้าเกิดโดนอยู่ในวง ulti ของเราแล้วในจังหวะแรกเนี่ยถ้าเกิดโดนเต็มๆมันคือติด stun แล้วลอยขึ้นถูกไหมถ้าเกิดเดินมาโดนวงเนี่ยมันก็จะติด slow ทำให้ตัวที่อยู่นอกวงนะครับไม่สามารถที่จะเดินเข้ามาได้อย่างอิสระเพื่อจะมาเติม fight เราได้นะหรือไม่ก็ถ้าตัวอยู่ในวงแล้วเนี่ยมันก็ยากที่จะหลบหนีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ศัตรูที่อยู่กลางวงเราจะหนีได้ลำบากมากๆเลยนะ เขาเคลื่อนไหวไม่ค่อยได้เป็นอิสระเท่าไหร่ทำให้จังหวะนี้ carry ของเราที่เป็นเอเลนดอร์เนี่ยสามารถคลายศัตรูได้ easy mode มากๆเลย ถึงจะมองดูว่า Maloch อะมี ซี ซี น้อยใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆมันก็ slow หนักมากพอสมควรเลยนะจากสกิลสองแล้วก็จาก ulti นะครับผม ก็ใช้ในจังหวะดีๆก็สามารถช่วยให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นแนวแนวทางการเล่น Maloch ของผมนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ